สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้าดูเขาจะไปไสกันพูดน่ะ พูด อันนี้เอลิกเอลิกกูกูดีบองชู <laughs> เอลิก นี่คุณนายปารีสและคุณปกรณ์จะพากันไปไหนกับพร้อมวิสกี
และลูก้สาวลูกสาว
ลูกสาววิสกี้คนสวย ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เราจะพาไปไหนมาไปดูกัน สถานที่กว้างขวางใหญ่จ้ะคุณน่ะสวยงาม จ้ะ เอาไปเบิ่งน้ำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเฮาสิไปใส่กัน มื้อนี้ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอพลพิสัย พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักเสียนพร้อมคุณนายปารีสนะคะ
ดีจ้า
อันนี้วิสกี้ นี่จ้าผักเสียนของเรา
มาเก็บผัก
มาเด้อจ้ามาเก็บผักเสียนไปขั้นส้มน้ำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
เอายอดอ่อนนะอ่อนๆมันค่อยแซ่บ
อ๋อคุณนายปารีสเพิ่นเคยกินทุกปีเพิ่นบอกเอาอ่อนๆไปขั้นส้มมันแซ่บจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ไปบัดนี้
วิสกี้
นอปาปิปิมาละ
เห็นบ่จ้าพุ่นน่ะนี่จ้าผักเสียนนี่เป็นแบบนี้ นี่จ้านี่จ้านี่จ้าผักเสี้ยนของแท้แน่นอนนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ไป
ป่าเฮาบาทท่านี่
เก็บ
เดินไปเก็บเรื่อยๆจ้า
มันกินดิบก็ได้ เสียไปให้นกเสียไป
นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอะ ผักเสี้ยน เก็บคุณนายปารีสเก็บผักเสี้ยนจ้า เบิ่ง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  ผักเสี้ยนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คุณนายปารีสเราเก็บจ้าเพราะว่าเราชิ้นแถวนี้เป็นบ้านเราเองจ้าหมู่บ้านเราเองทางนี้
เราทำสัมปทานไว้
<laughs> แล้วเราก็กินทุกปีจ้าเราลูกเก็บเรากินทุกปีเราขั้นส้มเนาะ
ขั้นสม
ขั้นส้มเอาไปขั้นส้มแซ่บแม่นบอกคุณนายปารีส
แมนแมน
สุดยอดบ่
แซ่บแซ่บแซ่บก็แซ่บแซ่บก็ผัวเขานะ
พูดน่ะเราว่าแซ่บก้นผัวคือส้มผักเสียนนี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแหน่ใส่มาเบิ่งแหน่อยู่มือหั่นน่ะป๊าดงามจ้าพูดน่ะ นี่เด้อจ้าผักเสียนเป็นใบแบบนี้เด้อจ้าคุณนายปารีสเรารู้ดีการันตีกินมาแล้วหลายปีจ้า
กินแล้วคึกคัก
กินแล้วคึกคัก แต่ว่าไม่มักผัวเขานะคะ
เอาผัวตัวเองก็พอก่อน
<laughs> พูดน่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิง ตาย
วิสกี้ออกมาไหม
วิสกี้จูแฟกัวนี่จ้านี่เด้ออยู่มือคุณนายปารีสนี่ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าผักเสี้ยนของเรา
อันนี้ ตรงนี้มันกำลังอ่อน
จ้าเก็บตรงอ่อนว่าสั้นแล้ววาน่ะ มันจังแซบอย่าเอาอีหยังก็ตำหลายคันเอาตำหลายมันก็
มันเหนียว
มันเหนียวมันก็บ่แซบเนาะ
ก็อ่อนๆ
นี่จ้า
ทุกคนน่ะล่ะกินน้อยๆอายุน้อยๆก็แซ่บ
จ้าไป
เอาแล้วบ่
เอาเลยเห็นบ่ โอ
พูดนะเสียง
้เสียงดังตบตบพ่อแม่พี่น้องจ๋างามไทยงามว่าพุ่นน่ะ
จริงๆอ่ะใบจังเสียกำลังพอดีแซ่บนะ
นี่
เพราะว่า
ผักเสี้ยนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าผักเสี้ยนฝรั่งนะคะมาเด้อจ้ามาเก็บผักเสี้ยนด้วยกัน
เนี่ยเพราะว่ามันกำลังแซ่บ
นำเสนอโดยคุณนายปารีสจ้า คุณนายปารีสพาทัวร์เก็บผักนะคะวันนี้ ไป
ทั้งคุณอีกคุณจ้ะโอ้ยมึงก่อน
เด็ คุณน่ะ นายปารีสเล่าลู่จ้าฝรั่งฟังโขงบ่ได้ลู่เลยจ้ามันเป็นผักเสี้ยน
เดี๋ยวเจ้าทางนึง
พูนจ้าไปต่ออีกข้างหน้าเลยนะคะ นี่
ปีนึงก็กินโบเบิร์ตนะอยู่ป่านี่นะ
เดจ้ะ งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าผักเสี้ยน ขั้นสุ่มกินคือบ้านเฮานี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันเด
สำนี้ก็ได้ขั้นหลายแซ่บแล้วนะ
จ้ะเห็นบ่ เก็บเล็กผสมน้อยจ้าตอนนี้มันกำลังออกบ่หลายจ้าถ้าออกหลายจริงๆก็เอาบ่หวาดบ่ไหวจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้เฮาอยากกินก้อนหมู หัวปีนะเนาะเฮาอยากกินก้อนหมูอยากกินหัวปีเฮาก็ ขยันเก็บเอาแบบนี้ละจ้ะเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน
กินน้ำแรกเป็นอย่างไรมันแซ่บ
จ้าน้ำแรกของมันนะจ๊ะ
มันก็